สวัสดีครับ สมาชิกแฟร์และ @spinoza นะครับผมสปิโนซ่าคอลัมนิสต์ประจำหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลเงียบเหงาบางตานะครับแต่ก็ยังมีเกมฟุตบอล 1 คู่นะครับลงสนามเป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเบลารุสนะครับวันนี้ครับผมจะวิเคราะห์ไปที่การเจอกันระหว่างสลาเวียมอซีเปิดบ้านพบกับรูแบทนะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเบลารุสนะครับซึ่งคู่นี้เตะกันในเวลา 3 ทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับทั้ง 2 ทีมออกสตาร์ทผลงานแตกต่างกันนะครับสลาเวียมอซีเนี่ยเก็บมา 6 แต้มนะครับจาก 3 เกมฟากทีมเยือนรูแบทเนี่ยเก็บมา 3 แต้มนะครับจาก 3 เกมนะครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับเนื่องจากทางทีมเยือนเนี่ยเพิ่งเลื่อนชั้นกลับมานะครับวันนี้ครับเล่นกันที่บ้านของสลาเวียมอซีเจ้าถิ่นดูดีกว่าพอสมควรครับแต่สิ่งที่ผมมองครับคือเจ้าบ้านเนี่ยสลาเวียมอซีเป็นบอลที่ยามเปิดเกมบุกเข้าใส่เนี่ยมักจะทำได้ไม่ค่อยดีนะครับแท็กติก 3-5-2 เนี่ยคู่กองหน้าอย่างทางนิคิต้าเมลนิคอฟเนี่ยจับคู่กับทางคาเลชเชนโกเนี่ยก็ดูแล้วยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับที่สำคัญครับพวกเขาเนี่ยสภาพทีมค่อนข้างล้านะครับหลังจากกลางสัปดาห์เนี่ยเพิ่งผ่านเกมหนักกับบาเต้มาใช้พลังงานไปเยอะมากทำให้สภาพความฟิตครับวันนี้เป็นรองครับเปิดบ้านเจอกับทางรูแบทครับซึ่งเกตบอลประสบการณ์เนี่ยอาจจะเป็นรองครับแต่รูแบทครับสังเกตดีครับพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่เล่นนอกรังเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ14 เกมลีกในดิวิชั่น 1 ฤดูกาลก่อนเนี่ยเมื่อออกนอกบ้านเนี่ยพวกเขาไม่แพ้เลยนะครับแล้วก็ 2 เกมแรกในการออกไปเยือนบนลีกสูงสุดเนี่ยพวกเขาก็กินแฮนดิแคปรับทรัพย์ได้เพราะฉะนั้นจุดนี้ครับผมมองว่ารูแบทเนี่ยเป็นทีมที่เล่นนอกรังเนี่ยเป็นบอลมีของแล้วก็หวังผลได้ประกอบกับทางเจ้าถิ่นกับเกมรุกไม่ค่อยดุนะครับเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้สลาเวียมอซีครับเป็นต่อ 0.5 คู่นี้ครับผมมองว่ารูปเกมเนี่ยเจ้าถิ่นอาจจะดูดีกว่าแต่เชื่อว่าหาช่องเจาะไม่ง่ายกำแพงแบบนี้ครับเชียร์ทางรูแบทครับเชื่อว่ามีมุมสู้ได้แล้วก็อย่างน้อยจะบุกมาแบ่งแต้มกลับออกไปได้เชียร์รูแบทนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ